คุณรู้ไหมว่าไวกิ้งไม่ใช่แค่นักปล้นแห่งทะเลเหนือ แต่เป็นชาวนอร์สจากสแกนดิเนเวีย ที่ตั้งเมืองในอังกฤษ มีบทบาทต่อรัฐรูสยุคต้น และไปถึงอเมริกาเหนือก่อนโคลัมบัส ห้าร้อย ปี ยุคไวกิ้งราวคศแปดร้อยถึงหนึ่งพันห้าสิบ ชาวนอร์สแล่นเรือยาวสำรวจโลก พวกเขาเป็นทั้งชาวนา นักรบ และพ่อค้า การโจมตีอารามลินดิสฟานปี เจ็ดเก้าสาม คือจุดเริ่มต้น แรงจูงใจคือทรัพยากร ความมั่งคั่งและการต่อต้านศาสนา อ้างอิงจาก National Museum of Denmark ไวกิ้งตั้งถิ่นฐานในอังกฤษ ไอร์แลนด์ ในแถบรัสเซีย โดยเฉพาะวารันเจียน ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างรัฐเคียฟรูสยุคต้น และข้ามไปแคนาดาโดยเลฟ เอริกสัน ตั้งวินแลนด์ ราวปี หนึ่งพัน พวกเขาสร้างเมืองดับลิน และสืบเชื้อสายเป็นชาวนอร์มันที่บุกอังกฤษในปี หนึ่งพันหกสิบหก ในศตวรรษที่ สิบถึงสิบสอง พวกเขาเริ่มนับถือคริสต์ ฮารานบลูทูธและโอลาฟ ตริกวาสัน คือผู้นำสำคัญ สังคมแบ่งชนชั้น ผู้หญิงมีสิทธิมากกว่าชาวยุโรปส่วนใหญ่ เมื่อเข้าสู่คริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด การเมืองศาสนาและเศรษฐกิจทำให้ยุคไวกิ้งสิ้นสุดลง แต่ภาษานอร์สยังฝังอยู่ในภาษาอังกฤษ อักษรรูนยังคงมีการใช้งานในสวีเดนจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในคำอธิบายใต้คลิป อย่าลืมกดไลค์ แชร์และติดตาม History เก้าสิบ วิ ประวัติศาสตร์ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดี